หลายบ้านนะครับ เวลาที่เราต้องการที่อยากจะกำจัดเศษอาหารเนี่ยแล้วก็โยนทิ้งขยะนะฮะแล้วก็กลายเป็นขยะมูลฝอยขยะทั่วไป มันก็เลยทำให้เราเกิดความรู้สึกว่าเฮ้ยมันไปสร้างมลภาวะให้กับสิ่งแวดล้อม มันก็มีอีกวิธีนึงคือคือการที่เราแปลงขยะเนี่ยมาเป็นปุ๋ย แน่นอนถ้าเกิดคุณอยู่บ้านต่างจังหวัดอยู่สถานที่ที่แบบมีสวนมีทุ่งมีต้นมงต้นไม้เอาเศษอาหารไปเนี่ยใช้ระยะเวลาสักระยะเวลาหนึ่งมันก็จะกลายเป็นปุ๋ยนั่นเอง แต่จะดีกว่าไหมครับ ถ้าเกิดว่าเรามีเครื่องที่สามารถเปลี่ยนพวกเศษอาหารพวกนี้กลายเป็นปุ๋ยได้ภายในเวลา ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเท่านั้นเอง นี่ครับอ่ะมาดูใกล้ๆตรงนี้ ตอนนี้ ผมทดลองใช้เครื่องนี้มา สาม สัปดาห์แล้ว ซึ่งต้องบอกว่าตอนแรกเองเนี่ยผมอยากจะทำบ้านแล้วก็รู้สึกว่าการที่เราเอาเศษอาหารเนี่ยมาแปลงเป็นปุ๋ยได้เนี่ยมันก็จะทำให้เรารู้สึกได้ว่าเออต้นมงต้นไม้รอบๆบ้านเราเนี่ยมันมาจากปุ๋ยของเราเอง ก็จะเกิดความภูมิอกภูมิใจได้ด้วย แล้วก็รู้สึกว่าเอ้ยเราก็ไม่ได้สร้างมลภาวะเป็นพิษให้กับใครนะครับ ก็เลยพยายามไปหามาปรากฏไปเจอเจ้าเครื่องนี้ครับ เป็นเครื่องที่เปลี่ยนอาหารเป็นปุ๋ย ซึ่ง เราก็ศึกษาดูอ๋อมันทำงานยังไง มันทำงานด้วยการเอาอาหารมาคลุกนะฮะ แล้วก็มีจุลินทรีย์นะฮะ แล้วก็มีเชื้อจุลินทรีย์มันก็ย่อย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 ใช่ไหมฮะ พอคลุกไปคลุกมาปุ๊บเนี่ยอาหารเนี่ยมันกลายเป็นปุ๋ยทันทีเลย ปรากฏว่าเฮ้ย work มากอ่ะมาดู เครื่องนี้นะครับนะฮะมันเป็นเครื่องที่ปิดแล้วเอาไว้ในบ้านพอเอาไว้ในบ้านเสร็จปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยตอนแรกก็เป็นกังวลว่าเฮ้ยมันจะมีกลิ่นเหม็นไหมเวลาที่อยู่ภายในบ้าน ปรากฏไม่มีเลยนี่ ตอนนี้ผมอยู่ในแผนที่นะในบ้านนะครับ ซึ่งเปิดมาปุ๊บจะมีฝาชั้นแรกนะฮะนี่จะมีตัวเนี้ยเป็นตัวปิดอ่าพอเปิดอีกชั้นหนึ่งปั๊บนี่มาดู ตอนนี้มีเห็นเห็นไหมเห็นไหมนี่ มีเศษไข่เศษอาหารเศษอะไรเป็นผงเป็นปุ๋ยแล้ว ซึ่งเดี๋ยวเราก็จะตักผงพวกนี้แหละฮะนะ เอาไปใส่ต้นไม้ที่เราปลูกไว้นะฮะต้นไม้ตามริมระบงระเบียง <laughs> ตามต้นไม้หลังบ้านเนี่ยเห็นไหมฮะเวลาใส่อาหารปุ๊บก็ไม่ยากครับนะฮะเนี่ยก็เป็นอย่างนี้นะ เดี๋ยวผม sample ให้ดู นี่นะฮะ อาหารที่เราทานเสร็จแล้วนะครับ เป็นอาหารที่ย่อยสลายได้ตามธรรมชาตินะอย่างเช่น กับข้าวที่เราปรุงสุกแล้วทั้งหมดเนี่ยมันย่อยสลายได้แต่ถ้าเกิดเป็นพวกเปลือกไข่อย่างเงี้ยมันมันนานมากเลยมันกว่าจะแห้งใช่ไหมฮะเปลือกปูกระดองปูกระดูกหมูพวกนี้มันไม่ย่อยไงนะฮะแต่ถ้ามันเป็นอะไรที่มันปรุงสุกแล้วมันย่อยสลายได้อันนี้จะดีมากนะเราก็ใส่ไปเลยฮะใส่อย่างนี้เลย ตืดตืดตืดเห็นไหมฮะนี่ อ่าปุ๊บเรียบร้อยพอใส่ปุ๊บเรียบร้อยเนี่ยเราก็ปิดฝาปุ๊บ นี่ปิดฝาปั๊บ ปึ๊บ เห็นไหมครับว่าเพียงเท่านี้เองเนี่ยง่ายไหมล่ะครับ แล้วพอมันใช้เวลาประมาณ ยี่สิบสี่ ชั่วโมงปุ๊บ มันก็เปลี่ยนเป็นปุ๋ย จริงๆแล้วถามว่าเครื่องนี้เหมาะกับใคร ผมมองว่ามันเป็นไลฟ์สไตล์นะ มันเป็นการใช้ชีวิตที่เราเข้าใจสิ่งแวดล้อมนะฮะ แล้วเรารู้สึกว่าเอ่อเศษอาหารหรือว่าสิ่งที่เราทิ้งไปเนี่ยแทนที่ว่าจะทิ้งไปแล้วมันเป็นไปเป็นขยะมันไม่ได้ประโยชน์เนี่ยมันกลับมามีประโยชน์ได้ด้วย ถามว่ามูลค่าที่ต้องเสียเหรอ อาจจะเสียค่าไฟบ้างเดือนหนึ่งร้อยสองร้อยแต่ว่าเราได้ปุ๋ยกลับมาแล้วได้มาใส่ต้นไม้ที่เราปลูกที่เราดูแลเห็นไหมฮะ สิ่งหนึ่งที่ผมมองว่ามันเหมาะสำหรับคนที่ไลฟ์สไตล์ที่เข้าถึงแบบชอบความเป็นธรรมชาติทำให้ภายในบ้านเราเนี่ยมันปลอดมลภาวะทั้งหมดเลยนะฮะอาหารที่อยู่เราใส่ใจทั้งหมดไงถ้าเกิดใครที่อยากสนใจก็จะมีหลายรุ่นหลายยี่ห้อนะฮะแต่ต้องบอกว่ายี่ห้อนี้ เป็นของเกาหลีนะเป็นของคนรู้จักกันที่เขาแนะนำผมแล้วก็ให้ผมมาทดลองใช้ ผมบอกเลยนะครับว่า สามอาทิตย์ที่ผ่านมาเนี่ยเศษอาหารในบ้านผมเนี่ยไม่เหลือเลยนะฮะไม่เหลือทิ้งเลยดีกว่าแล้วมันก็กลายเป็นปุ๋ยอยู่ในเครื่องนี้นะฮะแล้วบวกกับการที่ผมเอาไปใช้ใส่ต้นไม้ ก็โอเคต้นไม้อาจจะต้องใช้ระยะเวลารอนะแต่ผมมองว่าต้นไม้ได้ปุ๋ยได้อะไรมันก็งอกเอ่อก็งามเริ่มมีใบอ่อนๆโผล่ขึ้นมาก็เอาละครับแล้วถ้าใครสนใจนะก็ทักเข้ามาสอบถามเดี๋ยวผมจะขึ้นเบอร์โทรศัพท์ของแบรนด์ยี่ห้อนี้ไว้นะฮะหรือไม่ก็ถ้าเกิดใครสนใจก็สั่งในลิงก์ได้นะฮะเป็นลิงก์ที่สามารถกดสั่งซื้อได้ ไม่ต้องเป็นกังวลนะครับเรื่องเกี่ยวกับการรับประกันนะฮะแบรนด์นี้เนี่ยทำมาได้หลายปีแล้วนะครับมีฝ่าย service ฝ่ายดูแลถ้าเกิดว่าใช้งานไปปุ๊บติดขัดปัญหาอะไรง่ายที่สุดก็ยกหูโทรศัพท์นะฮะเอาเข้าศูนย์มีคนมาบริการให้จะแตกต่างกับการที่เราซื้อมาแล้วไม่รู้ว่าจะ service ยังไงนะครับถ้าคิดว่าจะซื้อเครื่องใช้ไฟฟ้าต่างๆเนี่ยผมคิดว่าประเด็นนี้ก็ต้องพิจารณานะครับเอาละครับแล้วสมมติถ้าใครที่กำลังมองหาเครื่องทำปุ๋ยแบบนี้นะตัวนี้ก็น่าจะเป็นตัวเลือกแรกๆสำหรับคุณครับ